เห็นไหมถ้ามีสวนเนี่ยเราสามารถ สร้างฝนเทียมได้นะครับ สงกรานต์นะครับ ถ้าไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ เขาไม่ให้เล่นน้ำนะครับ เราก็มาเล่นน้ำกันในสวนนะครับ <laughs> อากาศมันร้อนนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เราเล่นน้ำใช่ไหมครับ แต่เราสามารถเล่นน้ำกันในสวนได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเค นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาแบบว่าเล่นน้ำนะ นี่ที่ผมสตาร์ทน้ำนะที่แบบจากคลิปข้างต้นนะก็ นี่ ผมก็ น้ำนะครับ เติมน้ำแล้วก็ จี๊ด น้ำอันนี้ที่สายยางเนี่ยคือน้ำที่สูบมาจากสระตรงนู้นนะครับ ส่วนระบบสปริงเกอร์ตรงนี้ก็เป็นระบบที่เคยแบบทำไปแล้วนะครับ เคยทำคลิปเพื่อนๆดูไปแล้วนะครับ ก็ นะครับ เย็นสบาย <laughs> มันร้อนจริงๆนะฮะโอ้โห ครับรดน้ำนะครับรดน้ำหน่อย ร้อน ครับร้อนจริงครับ มะกรูดมะนาวกล้วย คะน้าเม็กซิกันนะ เดี๋ยวทำคลิปเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ สวนข้างบ้านฉัน โอ้เย็นสบาย พี่อยากจะไปโดดลงตรงนี้เลยเนี่ยจริงๆอ่ะ คลิปรดน้ำนะครับ โอ้โห <coughs> เย็นสบาย ต้นไม้นะครับปลูกไว้จริงๆก็ดีนะเพราะว่า อย่างน้อยๆมันก็เป็นพื้นที่ที่แบบว่าทำให้เราแบบว่า เย็นสบายนะครับอยากเล่นน้ำก็เล่นได้เล่นเสร็จก็ทำกับข้าวไว้แล้วนะครับ เก็บพริกเก็บผักเก็บกะเพราอะไร เยอะแยะมากมายนะครับ นะฮะคนเราก็กินไม่ค่อย ยากเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยยาก อยู่ที่ เราจะเลือกกินผมเคยบอกแล้วนะครับว่าชอบอะไรให้ปลูกอันนั้น ชอบกินอะไรก็ให้ปลูกอันนั้นเหมือนกันนะครับก็อย่างน้อยก็จะได้ไม่ต้อง ดอยติดดอยว่าต้นไม้เนี่ยราคาถูกดูนั่นนี่นะโอ้โห เลี้ยงไว้ชื่นชมบรรยากาศนะครับมา เดี๋ยวเอาคร่าวๆนะวันนี้ อันนี้ก็เป็น ผนังเฟลนะครับเนี่ย ซึ่งจริงๆภาพผนังเฟลเนี่ยผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าผนังเฟลเนี่ย เขา สามารถเก็บความชื้นได้นะฮะนี่ผมทำเป็นสองฝั่ง อันนี้ก็สามารถกรีด แล้วก็เอาต้นไม้มาลงปลูกในนี้ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้มันเลื้อยไปเลยคลิปผ้าเฟลเนี่ย ผมเคยทำให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะครับตอนนั้นมันอยู่ในโรงเรือนนะครับแต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับกับที่อยู่ข้างนอก นะฮะเหมือนกันแค่เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ โหฝนตกหนักมากเลยอะ <laughs> นะนี่ อัลโบ นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับว่าอัลโบเนี่ย ตัดยังไงเคยบอกไปแล้วหลายครั้งนะครับใบอ่อนๆเนี่ยยังตัดไม่ได้นะต้องให้ใบเขาแบบ ค่อนข้าง แข็งก่อนแข็งมาสักนิดนึงก่อนแบบประมาณนี้นะถึงจะตัดได้นะครับ ไม่เป็นไรเรื่องพวกนี้เดี๋ยวค่อยๆทำกันไปนะครับ สดชื่นครับคลิปนี้ โอ้ ร้อนนะ นี่ครับถั่วฝักยาว เปียกหมดเลยนะครับ หวานกินได้เพราะว่า ไม่ได้ใส่ยา มะเขือเทศ นะ เดี๋ยวเอาไปตำน้ำพริกอ่อง ครับฟักทองบวบโอ้เยอะแยะ แค่นี้จริงๆก็พอกินแล้วนะฮะ บวบบวบบวบนะเห็นไหม บวบบวบ อาจจะไม่ค่อยชัดนะเปียกน้ำนะฮะ นี่ก็เป็นพริกนะ พริกมะเขือ คลิปที่แล้วก็มี มะเขือที่ ปลูกด้านนั้นอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งอีกนะเพื่อนๆก็ คนที่ติดตามดูอยู่ก็จะเห็นนะครับว่า มันมีหลายฝั่งนะผมก็ ชำพริกไว้ชำอะไรไว้ปลูกไว้เล่นๆนะครับ เดี๋ยวไว้ลาวาได้ข่าวว่ามันกินได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะเอามากิน <laughs> มาลองทำกินให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็นพริก ที่เผ็ดที่สุดในโลกพริกยักษ์นะ คะน้าเม็กซิกันนะครับเดี๋ยว จะทำคลิปไว้ให้นะครับคะน้าเม็กซิกันเนี่ยขายกันยอดหนึ่ง500 กว่านะครับ ซึ่งเป็นต้นแล้วสวยมากเห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูต้นใหญ่ดีกว่า นี่ กินได้สวยด้วยเลี้ยงง่ายเลี้ยงแดดเพาะพันธุ์ง่าย ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ เห็นไหมฮะ นะฮะ เดี๋ยวจะมา ทำวิธีให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะครับแต่ตอนนี้ผมขอ รดน้ำก่อน <laughs> โอ้โห นะครับ นะ ว้าว วางกล้องไว้บน กระถางต้นไม้ ที่แขวนนะครับ มาอีกต้นหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆดู จริงๆอ่ะต้นนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้วต้นนี้มันเป็นต้นที่เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้แปลงร่างชื่อว่า มอนสเตล่าดูเบียนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูกันว่า คนที่ยังไม่เคยเห็นร่างเต็มฟอร์มแบบสวยๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ดูตั้งแต่ตอนเล็กๆเห็นไหมถ้ามีสวนเนี่ยเราสามารถ สร้างฝนเทียมได้นะครับอันนี้ไม่ใช่ฝนตกนะครับเป็นสปริงเกิลนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ คลิปนี้ได้ดูแบบสดชื่นสดชื่นหน่อยนะเพื่อน อ่ะ อันนี้เป็นดูเบียนะครับเห็นไหมครับว่า เวลาร่างเขาเต็มฟอร์มปุ๊บเนี่ยเห็นไหม โคตรสวยเลย นะครับเขาจะแบบ มีรอยแบบฉลุฉลุ มีแหว่งแหว่งมีกลมๆซึ่งสวยมากนะครับ นี่ แล้วเขาก็จะเกาะต้นไม้นะครับเกาะจากกระถางแบบนี้ อย่างนี้ เกาะไปเรื่อยๆเลื้อยไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ นี่ นะครับ วิธีตัดก็ ตัดตรงตำแหน่งที่ข้อที่มีรากแล้วก็ไปปักชำนะครับไปอบเดี๋ยวไปดูนะครับว่า ร่างหนึ่งของมันเป็นยังไงนะครับ โอ้เย็นสบาย นี่เดี๋ยวดูนะครับว่าดูเบียเนี่ย เริ่มจากรากหนึ่งนะครับเฟสแรกของเขาเป็นยังไงครับนี่ เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม จะเป็นแบบ ใบแบบนี้ นะ นี่ แล้วเขาก็จะแปลงร่างเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไม้แบบ สามารถแปลงร่างแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างตัวเองได้โดยที่ ความสวยงามมันมีทุกช่วงทุกขั้นตอนนะครับ นะครับ คนที่หลงไหลและชอบต้นไม้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่าเฮ้ยดูตั้งแต่ตอนเล็กๆนะมันเป็นแบบนี้นะพอมันใหญ่มันเป็นแบบนี้นะครับก็อะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ชุ่มฉ่ำกันเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมไปปิดน้ำก่อนเพราะว่าน้ำที่ผมใช้เนี่ยส่วนใหญ่นะเพื่อนผมจะใช้เปิดแค่15นาทีผมจะตั้งตอน 5 โมงเย็น15 นาทีนะครับก็ คลิปนี้ก็มาเล่นน้ำมาเปิดน้ำเล่นๆนะครับเนื่องจากอากาศมันร้อนมากๆมาทำอะไรกันแบบว่าแบบ สดชื่นสดชื่นแบบ บ้าๆบ้องๆกันบ้างนะครับ <laughs> หวังว่าเพื่อนๆคงชอบคลิปนี้แล้วก็ชุ่มฉ่ำเย็นไปกับผมด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ คนที่ดูคลิปนี้ จบ ถ้าเปิดดู พอดูจบปุ๊บก็ไปเปิดน้ำในสวนของตัวเองเล่นเลยนะครับ ถ้าเปิดดูตอนกลางคืนถ้าร้อนก็เปิดน้ำมาเล่นตอนกลางคืนเลยครับเพื่อนๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
<laughs> นะครับ ก็โอเคครับ อยู่ให้มีความสุขครับกับหน้าร้อนโอเคครับสวัสดีครับ